สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพจเที่ยวเมืองลิงหน้าเช็คอินลพบุรีครับ ตอนนี้เราพามาชมบรรยากาศงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะ จังหวัดลพบุรีครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศด้านในวังกัน โอ้โห ตอนนี้ นักท่องเที่ยวล้นหลามครับ เต็มถนนไปหมดเลยสองข้างทาง ของขายของกินเพียบ ใครสายช็อปสายชิมนะ ต้องมาต้องมาครับ รับรองอิ่ม บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในวังกันนะหูวันนี้วันอาทิตย์ครับ คนล้นหลามจริง ตายแล้วตายแล้ว คนเยอะมาก
เขาบอกในเมืองมาเราทำไฟกันเยอะแต่ไฟบางสามรอบทำไมไม่มีสักดวง นั่นน่ะสิ
เราเข้ามาแล้วครับ เราเข้าพ้นประตูหน้าวังมาแล้วเนาะก็จะมาเจอกับ
ถ่ายก็รู้แล้วว่านี่ลพบุรี อ่ามาถ่ายปุ๊บเห็นปางสามยอดรู้
ผู้คน
ลพบุรีเนี่ย
ต้องเจอผู้คนแน่นอน
จะมีไฟห้าร้อยเราก็มาดูนะครับห้าร้อยจะมีอยู่สองลูก
เยอะมาก
ครับ แต่มาวันนี้ปางสามยอดกลางวันตอนเที่ยงที่
โอ้ นี่ดูบรรยากาศภายในวังนารายณ์ครับ นี่มีทั้งห้อง เฮ่งเจีย พระถังน้ำจั่งก็มา แล้วก็เวทีกลางครับ อยู่ตรงนี้เลยเวทีกลางนะ มีการแสดงทุกคืนครับ ตอนนี้กำลังมีการแสดงนะจินตนาการ ของ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูครับ ก็ตรงนี้เป็นลานวัฒนธรรมเนาะมีขนมขาย เพียบ เพียบเลยเพียบเลยยังไงเข้ามาก็ไม่อดตายครับ ของอร่อยอร่อยเพียบเลย ก็ เราเดินผ่าน ลานวัฒนธรรมมาเนาะ ก็จะเป็น จุดที่เขาแสดง แสดงการแสดงกันนะครับ จินตนาการเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะใช้นักแสดงกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย ชีวิตนะ นี่บริเวณจุดนี้ครับ
Is the true story of Lopburi
เป็นตึกเลี้ยงรับรองนะแขกบ้านแขกเมืองครับ
its royal and we are proud to present the story in its original setting,
จุดนี้เลยจุดนี้เลยจุดนี้เลย
Lopburi. Enjoy the show as our actors,
กำลังเริ่มเลย
residents of Lopburi, tell you the story.
เอาเราเดินเข้ามาด้านจุดด้านในนะทางขวาของเราก็จะเป็นลานการแสดงจินตนาการนะบริเวณ ตึกเลี้ยงรับรองครับแขกบ้านแขกเมืองด้านซ้ายมือ ตลาดซาโมนครับตลาดมอนเมืองละโวเนาะ อยู่ทางด้านซ้ายมือเรามาหาของกินกันได้เลยนี่เพียบเลย ด้านในด้านในนี่ด้านในข้างในนะมีละครลิงด้วย เดี๋ยวเราต่อแถวเดินตรงเข้าไปในพระราชฐานชั้นในเนาะ
ในช่วงหลัง
นี่ระหว่างที่เราเดินที่ถนนน่ะ
เมื่อมีความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้น
ก็จะมีทหารเวรเนาะ
ได้มีการชักน้ำมาจากห้วยซับเหล็ก
มีการแสดงทหารเวรครับเดินผลัดเปลี่ยน
ผ่านลำรางแล้วบังคับให้น้ำไหลไปตามช่องดินเขา
เวรกัน ให้ได้ชมกัน
เพื่อนำมาใช้ในพระราชวัง
เราก็ หลบซ้ายหลบขวาครับ
อารามหลวงและบ้านขุนนาง โดยมีบาทหลวงชาวอิตาลีและวิศวกรชาวฝรั่งเศสชื่อดาโกลีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
นี่เป็นทหารเวรผลัดเปลี่ยนนะที่เดินขบวนกันในวังครับ ให้ได้ชมกันเนาะ
เออ
นี่ตอนนี้ เดินมาได้สิบกว่าก้าวติดอีกแล้ว
ดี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 ไปไป
ติดขบวน
ไประวังระวังด้วยระวังตกมันไป
ติดขบวนการแสดงครับ
ร้อยให้ดีด้วย
โอ้
ระวังน้องมาเฮ้ย
เดี๋ยวรอขบวนแสดงตัดผ่าน แถวเราแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราเดินพาเข้าไปชมพระราชฐานชั้นในครับ
การสร้างความมั่นคงแก่ราชอาณาจักร
ตอนนี้ เหมือนเขาจะไปตีเชียงใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
พระองค์ทรงเน้นการสงครามกับดินแดนที่อยู่ตอนในและป้องกันการรุกรานจากภายนอก ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่ เกิดเหตุวุ่นวายแย่งชิงราชสมบัติในพม่า สมเด็จพระนารายณ์ทรงเห็นเป็นโอกาสอันดีที่พม่าจะไม่มาเกี่ยวข้องกับเมืองเชียงใหม่ การทำศึกครั้งนี้
เชียงใหม่เชียงใหม่ครับ
มีการวางแผนกับขุนพลคนสนิทคือ
ก็ จะยกพลนะไปตีกันที่เมืองเชียงใหม่
ออกยาโกษาธิบดี หรือโกษาเหล็กที่เมืองละโว
ไปแล้วไปแล้ว
โปรดเกล้าให้ออกยาโกษาธิบดีเป็นแม่ทัพ
ขนปืนใหญ่ไปแล้ว
ยกไปตีเมืองเชียงใหม่
เห็นไหม ไปตีเมืองเชียงใหม่กันครับ ไป การแสดงผ่านไปแล้วครับ เราเดินกันต่อ ถึงแล้วถึงแล้วครับตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงในพระราชฐานชั้นในแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมสวนเนาะ ด้านในครับที่ เขาจัดแสดงไว้ด้านใน ยิ่งใหญ่อลังการมากปีนี้ สวยเลยสวยเลย นี่ พอเราเข้ามาบริเวณนี้เนาะ เป็นสวนดอกไม้ครับ ประดับแสงไฟ ระโยระยะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราพาไป ให้ชมจุดสวยๆกันก่อนเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะ ของการถ่ายรูปครับ ในบริเวณวังนารายณ์ราชนิเวศเนาะ ก็เป็นสวนดอกไม้ครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ครับสวนดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ประมาณนี้เนาะ ก็พอเราเดินเข้ามา ด้านในเนาะเราก็จะเดินเข้าผ่านประตูวัง เข้าไปพระราชฐานชั้นในอีกทีหนึ่งอ๋อไม่ใช่สิเป็นพระราชฐานชั้นกลางครับที่เป็นบริเวณจัด สวนนิรมิต เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ บริเวณนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เราก็ไม่รู้ บริเวณตรงนี้สวยมาก อ๋อด้านนี้เป็น เหมือน เหมือนรูป ของสมเด็จพระนารายณ์ครับที่เข้าไปไหว้สักการะกันเนาะบริเวณนี้ครับ พอเดี๋ยวเราพาเดินไปต่อในสวนนิรมิต เป็นพระราชฐานชั้นกลางเนาะ นี่ครับที่เขาให้ชื่อว่าเป็นสวนนิรมิตเนาะก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นสัตว์ในวรรณคดีอ่ะ เกี่ยวกับแบบสวน สวนป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้แหละครับเนี่ยเป็นสัตว์ในวรรณคดีสวยๆแบบนี้ตกแต่งสถานที่ไฟ แล้วก็ รูปปั้นใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร สวยงามครับสวยงาม ต้องมาชมเอง เดี๋ยวเราจะพาเดินออกทะลุประตูวังออกไปข้างนอกแล้วนะ คนเยอะมากต้องเบียดกันอีกแล้ว โอ
ตรงนั้นเป็น้ที่ เป็นที่ประทับส่วนพระองค์นะครับเป็นที่เขาเรียกว่าสวรรคตของ
กว่าจะเดินออกมาได้ คนเยอะมาก
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ด้านหน้าของเราอ่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่มีการแสดงการแสดงแสงสีเสียงเนาะ ก็คือ สวนราชา สวนราชานุสรณ์ตรงนู่นนะครับ สวนราชานุสรณ์เนาะก็ไว้วันหลังเดี๋ยวเราจะพามา ชมบรรยากาศกันสักครั้งหนึ่งแต่วันนี้ไม่ไหว คนเยอะมากวันนี้ไม่ไหว ไปดีกว่า กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไปเจอกันใหม่นะ